ชื่อฟ้าค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
60 ก็มาทำ Face-LOCK อะค่ะล็อกบนตาตกแล้วก็มีร่องแก้มเนี่ยมันเป็นร่องลึกอะค่ะคุณหมอก็บอกว่า ล็อกบนอย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าทำล็อกบนอย่างเดียวทำเลยค่ะคือเข้ามาวันนั้นก็ทำเลยอ๋อคือมีคุยก่อนล่วงหน้าแล้วเขาบอกว่าให้อดอาหารมาช่วงเช้าอะค่ะหลังจาก10 โมงอะไม่ให้กินน้ำกินอาหารมาค่ะ เท่านั้นเองอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ไม่กลัวค่ะเพราะว่าทางพยาบาลกับคุณหมอก็บอกว่าไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นนิดนึงอะตอนนั้นอะนะคะ คุณหมอมาคุยแล้วก็มาเหมือนกับมา เขียนไว้อะเขียนโครงไว้คร่าวๆอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าจะดึงประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้สึกนะคะพอดีคุณมีหมอวิสัญญีเข้ามาแป๊บเดียวเราก็หลับไปแป๊บหนึ่งอะค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลยอะตื่นขึ้นมาก็คือเสร็จแล้ว มาคนเดียวค่ะก็ขับรถมาเองก็ขับกลับเองเสร็จประมาณ 2 ทุ่มอะค่ะ ก็ขับรถกลับเอง ทำ Face-LOCK เสร็จแล้วเนี่ยผ่าตัดมาเนี่ยนะคะก็จะมีทางโรงพยาบาลก็จะให้ทานโจ๊ก แล้วก็นั่งพักสักพักหนึ่งอะค่ะแล้วก็ขับรถกลับบ้านเองได้ไม่มีอาการมึนหรืออะไรเลยค่ะแล้วก็ไม่เจ็บด้วยค่ะก็คือมาทำดึงหน้า Face-LOCK ที่ธีรพรเนี่ย สามารถกลับบ้านได้เลยโดยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลค่ะปกติเลย คือก็นอนปกติอะค่ะแล้วก็ไม่มีอาการเจ็บอะไรเลยอะไม่เจ็บเลยก็ตึงๆนิดนึง ค่ะ
และอีกวัน
แล้วก็พอสัก 3-5 วัน 5 วันเนี่ยก็นัดมาตัดไหม ใช้ชีวิตประจำวันปกติเลยอะค่ะ
กินอะไรครับ
แต่เพียงแต่ว่า แผลอย่าโดนน้ำเท่านั้นเองค่ะที่คุณหมอสั่งไว้อะค่ะทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติอะค่ะคือพอมาตัดไหมแล้วเนี่ยโดนน้ำได้ ก็แผลเนี่ยดีเลยค่ะแผลสนิท ก็ ไม่เห็นรอยเลยอะ ก็คือผมปิดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แทบไม่เห็นรอยเลยค่ะถ้าอยากทำให้ดูดีอ่ะก็แนะนำว่ามาเลยค่ะไม่ต้องกลัวเจ็บค่ะเพราะมันไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยค่ะ